ดีครับผม <laughs> โอ้ไปเป็นนั่งนั่งนั่งบนไม้ดีกว่า
เอากินเขา กินเขาตี
นั่งบนไม้ดีกว่าครับผม อ่าประตู
เอ่ย
อ่า อ่าสวัสดี นมัสการครับผม
นั่นนี่ก็ได้เตียงได้ไหม
<laughs>
มันเป็นอย่างนี้หลวงพ่อนั่นนี่ก็ได้ได้จ้ะ
อ่า ไปพี่น้องเลย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะเฮากำลังกันนะ <laughs> กินข้าวหากะอิ่มพี่น้องเอ้ยทั้งแม่เพิ่นกับพระอาจารย์เพิ่นแวะมาเยี่ยม เนาะพี่น้องเนาะ แวะมาหาพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ยคนมองนั่งเปียกเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าโธ่
อ่าเป็นระยะอยู่มาเตียงไง
อึ๊บ
เปียกจังน้อย
<laughs> ครับผม <laughs> โอ้พากันมาแต่
สาธุเอาเอานั่งสบายนั่งสบายเตียง
ครับผม
นั่งนั่งนั่ง
<laughs>
เอานั่งนั่งกับนั่งเก้าอี้เลย
ครับผมครับผมครับ ครับ
มาสองคนตี
สามคนค่ะ
สามครับบ่าวบ่าวจันครับผม
โอ้ตีตีเอา
<laughs>
ผู้อื่นผู้มือผู้มือมือกล้องนี่มันไผ
บ่าวตูน
พ่อตูน
อ๋อ
ครับผม
เป็นน้องเป็นญาติเป็นน้อง
เป็นโม่เพิ่น
เป็นหมู่กันครับผมเป็นหมู่กัน
อ๋อ อ๋อตีตี
การมานั่ง
เอาชื่นชมเตียง
<laughs>
เนี่ยแหละเพิ่นก็ฝากของไปนำแม่มื้อที่แม่ที่แม่ไปมื้อนั้น
ชื่นชมตั้งแต่
อ๋อครับผม
โดน
เป็น
แต่บ่
ครับผม
ลังน่ะ
มีโอกาสได้
เป็นลังมีฝาเพดานมีหยังล่ะเป็นยาสีฟันสบู่ยาสีฟันน่ะของเพิ่นเพิ่นฝาก
อา ครับของพระอาจารย์เนาะครับ
เพิ่นฝาก
<laughs>
เป็นจังไดอาการผู้ป่วยโดยทั่วไป
อ่าทางทางหมอหมอเพิ่นบอกว่า อ่า อาการก็อ่าปลอดภัยดีครับพระอาจารย์อ่าการผ่าตัดก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีครับผมตอนนี้ยังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ครับผม
เนี่ยหลวงพ่อมาอยู่พระอาจารย์น่ะ
เอามาลูกหลานมาสาธุ
ขึ้นเบิ่งอยู่พากันไปซื้อ
<laughs>
อยู่
เอา
เอฟซี
เอาเชิญเชิญเอาฉันหลวงพ่อชวนไปเสร็จหรอ
นั่งนั่งพี่ก็ได้บ่จ๊ะ
พ่อกำลังไง
<laughs>
อันนี้เตียงนี่คือคือลูกไส้ซ้อละหน้าตาคือกัน
คือลูกชายของ
อ๋อ
หน้าตาคือลูกไส้ผู้นี้
ครับผมครับผม
ชื่อว่า ทำงานอยู่การไฟฟ้าติ
เฮ็ดอยู่ เอ ซีที
<laughs>
นี่จ้ะ
มาจากมือแล้วสามคนลูกหลาน
สามสามสี่สี่มื้อนี้บ่
สี่มื้อนี้ครับ
อ่า
บ่ค่อยได้ถามดอกเบิ่งแต่ใน YouTube ว่าเพิ่นไปไสมาไส
<laughs>
คือถอดบ้านไป
เบิ่ง คือฮอดเมียไป
ฮอดอยู่ครับ
เริ่ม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 แล้วครับเริ่มคิดฮอดแล้ว
คือฮอดเมีย คือฮอดเมียไป
<laughs> คิดฮอดลูกคิดฮอดเมีย
มื้อนั้นแม่ก็ฝากกระเป๋าไปให้ ให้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 แฟน
<laughs>
เมื่อวานเมื่อวาน
ประจำอยู่กระเป๋ากระต้ากระเป๋ากระต้า
หลวงพ่อไปทอดผ้าป่า หลายเทื่อ
อ๋อ
นมนั่ง
ทั้งบ้าน
ครับผม
ล้างมือ หลวงพ่อ
เลยเลยตั้งใจว่าอยากไปอีก บ้านหยังก็ผู้ชวนเราไปทอดประปาสองสาม
อืม
ดอนหวาย
เดือน บ้านดอนหวาย
นมัสการครับพระอาจารย์
เออ
บ้านดอนหวาย
บ้านดอนหวายกุสุมาน
<chuckles> อ๋อ
กุสุมาน
ไปบางหันว่าสิไปกราบหลวงปู่อั่นขี้หอมบ่ได้ไป
อะฮะ
ด้วยข้าไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ทั้งหลายทั้งปวงก็เลยเลยคุยกันใหม่ว่าสิไปอีกเทื่อหนึ่งให้ให้ผู้เพิ่นเพิ่นพาไปเอ่อเพิ่นอยู่แคนาดา
อ๋อ โอ
แคนาดาเพิ่นก็
้
มามาติดโควิดเนี่ยมาอยู่นำพวกอาตมาเนี่ยอยู่บ่แม่นสองปีแล้วติไป
แม่นครับผม
อืม
เออนั่นล่ะ
ตอนติดโควิดสองปี
นั่นล่ะก็เลยก็เลยไปได้
ว่าหันมาได้สามเดือน
ครับ
ยินดียินดีรู้จักลูกหลานยินดีเตียงยินดีทุกคนที่
ครับผม
เป็นผู้ซอยเหลือพี่น้อง
<chuckles>
ทางพุ่นเฮาก็เบิ่งประจำ
ครับสาธุ
บางเทื่อก็ได้น้ำตาออกบางเทื่อก็น้ำตาออกนำ
มาจากคนน่ะ มากันจากคน
<chuckles> สาม สามคนครับพระอาจารย์
ซุมหมู่นี้
เดี๋ยว
ซุมหมู่นี้ได้น้ำตาออกนำหมดอะได้ไห้นำหมดหมดซุม
<chuckles>
ใส่ละ
ไปดันด้นไปแล้วเนาะวันนั้นไม่อยากไปให้ไป
<chuckles>
ใส่ละผู้มาปาด
น้ำเพิ่น
อ่าเพิ่น
เป็นอันใด
อยู่อยู่
อยู่
อยู่อยู่ห้อง
ชั้นใด
ไอ ซี ยู ครับผม
เออเป็นอันไหน
โมง
โอ้แก้มใหญ่
แก้มแก้ม
อ๋อ อันน่ะ เป็น เป็น เป็นเนื้องอกครับเป็น
เด้
เป็นเนื้องอกใน
ก้อนก้อนเนื้อ
ก็ดีอยู่
ก้อนเนื้อก้อนเนื้อ
นี่ก็ถือว่าถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่มาตรฐาน
ครับผม
ระดับระดับประเทศแล้ว
ครับผม
คือที่เข้าเยี่ยมบ่ได้ที่เนาะตอนนี้เนาะ
ใหญ่แรงเนาะครับเนาะ <chuckles>
เขาเยี่ยมบ่ได้ครับเพิ่นว่าย้านย้านเอานำเชื้อเข้า
เออ
เอ่อ
เพิ่น
ครับผม
ติดบาดแผลเพิ่น
บ่บ่ว่าอั่นบ่ว่าอ่าปาบูบ่ว่าสายฝนบ่ว่าลินดาก็สิพักอยู่นำหลวงพ่อเขามา
อื
ที่มาวัดแพงอะนะคันเตียงกับหมู่มาหรือหรือมื้อนี้มื้ออื่น
ม
ส่วนไปกินข้าวอยู่
ก็ไปนอนนำหลวงพ่อก็ได้
ส่วนไปกินข้าว
แวะไปก็ได้
หรือหรือหรือให้หลวงพ่อเอารถมารับก็ได้
เอ้าเป็นหยังคือ
อ้าวหมวย
สวัสดี หวัดดีครับผม
ว่าไดล่ะ
หวัดดีครับ
มาจังไดคือได้มา
<chuckles>
มาเฝ้าอ้าย
เหมือนกัน
มาเบิ่งอ้าย อ้ายมา
มาบ่
อั่น ตัดชิ้นเนื้อตรวจอยู่นี่
ที่ คือคือคือเห็นเฮาบ่หมวย
อ๋อ
นี่เราเห็นงู
เห็นเนี่ยยางอยู่หั่น
หนูบ่ได้เห็นหนูบ่ได้
แต่มันคาแต่เห็น
นี่
สังเกต
นี่เศรษฐีเมืองขอนแก่น
โอ
สาธุ
้
ใจบุญใจบุญสุนทาน
ครับผม
ใจบุญสุนทานนี่บ้านเฮาเอิ้นเศรษฐี
<chuckles> <chuckles>
อ่าจังเตียงนี่ก็เป็นเศรษฐีคนใจบุญ
โอ้ <chuckles>
ผู้นี้ชื่อว่า
บ่จัน
อาจารย์
มาจันครับ
บ่จันครับ
อ๋อ
<chuckles>
มาจัน
อ่าผู้มือกลอง
เลย
นักนักนัก
หยังก็หลวงพ่
<chuckles>
อันนี้มาตูน
อเราก็ลืม
อันนี้บ่ตูน <chuckles>
ตู น
บ่ผู้ใหญ่เด้อหลวงพ่อว่าผู้ใหญ่บ่ผู้ใหญ่บ่ผู้ใหญ่เด้อ
เนาะ เฮาล่ะซ้ำซ้ำมา
บ่สูงบ่ใหญ่
ซ้ำมาหาตัวน้อยเฮาล่ะว่ามันผู้ใหญ่
ซ้ำตัวเล็กอ่ะเขาก็ว่า
เข้ากล้อง
<chuckles>
ซ้ำตัวเล็ก
ดิ
เออ
เข้ากล้องก็เลยคือ
เบิ่งในกล้องคือใหญ่เนาะคือสูง
ตั้งใจว่าสิไปช่วงนั้นบังเอิญว่าก็อันด้วยอันนั้นนี่ด้วยภาระก็เลยนี่เพิ่นเป็นผู้ซอยคนอยู่ทางสปป
โอ
อื้ม
เอ่อซอยผู้
น้ำบุญ
ครับ
ลำบากลำบน
น้ำน้ำบุญ
<chuckles>
อ่า
จ้า
ผู้ผู้กว้างขวางหาผ้าหาแพรไปแจกคนลำบากลำบนผ่านคุณเตียงนี่ก็ได้
อ
อือ
อ่า
ื ม
ฮึๆ
ผ่านผ่านซ้อผ่านหลวงพ่อ
เอาสิซื้อไปซื้อหยังพันหลวงพ่อก็ได้
เอ่อ
พัดพวกเสื้อผ้าเก่า
ยังยังยังมีหลายอยู่ยังมีหลายอยู่ที่อยากได้ไป
รึจั่งใด
เป็นเป็น
แจก
จ้าอันนั้น
ของ
ครับ
ละหมวย
เป็น
ครับ
เสื้อผ้าเก่า
เงิน
ผม
อ๋อ
เป็นทองเป็น เป็นอิหยังก็ได้ที่เราจะไป
อะฮะ
ร่วมบุญได้เออ
บริจาคเพิ่นร่วมบุญได้จ้าจ้า
ครับ
ๆ ๆ ๆ
เพิ่
ครับ
สมทบได้
นก็ไปซื้อไปแจกเพิ่น
อ
แจกคนทุกข์คืนยากจั่งซี้
ม
เสื้อผ้าหน้าแพรบ่อึด
แหมจ้ะ
อืม
ช่วงหน้าหนาวนี่หมวยช่วงหน้าหนาวนี่เป็นเรื่องจำเป็นเลยเนาะคุณเตียงเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม ครับผม
ทางพู้นหนาว หนาวคักเด้อ
หนาวหนาวด้วยความที่
อืม
แฮ่งเขาอยู่นำบ้านนอกแฮ่งหนาวคัก
ของเรา เหลือมากมาย
ส่ำทางเหนือบ้านเรานั่นล่ะ บ่เป็นตาอยู่
ตกลงว่าสิไปกรุงเทพมื้อใด
อ่า ฟังเบิ่งอาการทางน้องเพิ่นก่อนครับ ถ้าออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู พักฟื้น อ่า อยู่ห้องพักฟื้นแล้วก็โอเค แล้วผมก็สิ
ถ้า
อ่า
ถ้าบ่สะดวกมื้อนี้มื้ออื่นมื้อใดก็แล้วแต่ไปนอนบ้านแพงหรือเอารถเจ้าของไปหรือให้รถหลวงพ่อมารับให้ลูกศิษย์มารับแล้วก็ยามมื้อเช้าก็มาส่ง
แต่ว่าฟังเรา เรามาหาไปกินข้าวจั่งซี้แหม
อ๋อ
ก็ได้หรือไปกินข้าววัดก็ได้ที่วัด
บ่
ครับ
เอ
ไปกิน
ผม ครั่บผม
อมีความพร้อมที่สิต้อนรับแล้วก็ยินดีต้อนรับลูกหลานทุกคน
ครับ ครับ ไกลบ่ครับจากนี้พระอาจารย์
สามสิบสองโล
ไกลๆเนาะพ่อเนาะ
อ๋อ บ่ไกล
ไกลไกล
สองโลพ่อแม่ว่ามาเนี่ยสามสิบสอง
บ่ไกล
สาม
โลจากบ้านไป
<chuckles>
สามสิบหลัก
บ้านแม่
สามสิบหลักบ่ไกลเดะล่ะรถก็สะดวก
ครับบ่ไกลบ่ไกลครับ
คราวเดียวรถ
ไป
อืม
แล่น
อืม
ออกเส้นเมรุคราวเดียวก็ฮอด
แลนไปทาง
อยู่สารคามบัดนี้
อันนี้เพิ่นก็
นี้เออ
แต่ว่า
มาทำบุญวัดกลางประจำเพิ่นอยู่ขอนแก่นค่ะ
แลนตรงไป แลนตรงไปนี่สิบสองหลัก
ครับ
จังได๋ฮู้จักกับเพิ่นน่ะ
จากนี้จากนี้แลนตรงไปเรื่อยเรื่อย
<chuckles> อ
มึงหมวย
ๆซื้อไปเลย
า
ผู้ใดก็ป่วย
พี่ชายใหญ่ค่ะ
เออ
ยายเป็นจั่งใดยาย
เลา
เออ
โอ๊ยยายหนู
อาม่า
ให้มันได้สิบสองหลักแล้วก็จังง้อซ้ายไป
เสียแต่โดนแล้วเดะพ่อ หนูบ่ทันได้บอกพ่อติ
<chuckles> ง้อใส่
ที่บอกแล้วเราจื่อบ่ได้
เออ นั่นล่ะ
<chuckles> อาจารย์ก็เว้าคัก
จื่อบ่ได้
เสียแต่นี่สิครบปีแล้วเดือนหน้า
คือกันนะ
เออผ้าที่เราถักให้ยังยังอยู่เดะ
เดือนหน้านี่ครบปีแล้วพ่อวันที่ห้าเดือนหน้าครบปี
เราเราใช้ยามหนาว
สิชวนไปกินข้าวอยู่บ้าน
พอดี
นี่เป็น
อ๋อครับผม
ภาษาบ้านเราเอิ้นเป็น
เอารถเข้าไปก็ได้บ่
<chuckles>
เป็นคนเป็นเจ๊กแต่ว่าคันใส่ใส่คำว่าเจ๊กนี่เขาสิบ่มักเขาสิ
มัน
คน
<laughs>
ใช้คำว่าเป็นคนจีน
จี น
ตอน
เขาสิบ่มัก
ไปหาหลวงพ่อประจำค่ะ
<laughs> อ๋อ ครับผม <chuckles>
ช่วงนี้ก็เลยห่างๆไปประจำทำบุญ
โอ๊ย เศรษฐกิจพาห่างค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่ เป็นซุคน เศรษฐกิจพาห่าง
อืม บัดนี้อั่น
เออ
มื้อนี้หลวงพ่อคุยจันทร์กับนำกัน
ฝน
เอาติ
อั่นฝนดีน้ำท่วมเด้ลูกหลานทางพู้น
ไปฉันเพลบ่
เออ
ซุมนางปีใหม่
กลับ
สันเพ็ญ
ซุมหลายๆคน
แล้วติ
รับแล้ว
ซุม อันนั้นอันลำละครก็ไปไปวัดหลวงพ่อนี่ล่ะอ่าไปวัดหลวงพ่อก็อยู่ไป
ครับผม
ไปถ่ายถ่ายอิหยังอะถ่ายเพลงอิหยังเกาะ
ถ่ายคลิป
อืม
ถ่ายเพลงอันนี้หยังเกาะขอบขวัญข้ามโขงเนี่ยไปถ่ายหยังอยู่วัด
เอาหลวงพ่อเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้งามเนาะ
ถ่ายเอ็ม วี
อือฮึ
อืมยังว่า
เฮ็ดต่อเต็มแล้วเด้หมวยหมองหันหมองหันเต็มแล้ว
สถานที่แหม ฮะ น่ะ
เอ้าหมวย
เห็นบ่ บ่ทันได้ไปจักเที่ย
วัน ฟังฟังวันที่ยี่สิบสองเราสิขึ้นบ้านใหม่สองหลังไปบ่
ยี่สิบสองอีพ่อ
แล้ว
ให้หลวงพ่อเป็นผู้ถามฟังฟัง
ขึ้นบ้านใหม่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อั่นหลวงพ่อพระครูวิจารณ์ได้รถใหม่
<chuckles>
อือ จะมันงานดีเนาะ
นั่นล่ะ อ่าวันที่ยี่สิบสองฟัง
ยี่สิบสองวันหยังล่ะพ่อ
หลวงพ่อสิเป็นผู้ถาม
วันศุกร์บ่
หลวงพ่อสิเป็นผู้ถามเจ้าคณะอำเภอสิเป็น
เบอร์ไทยครับผม
เบอร์ไทยแต่อันอันซอบ
เออตาเอาเบอร์ไทยไว้ให้แม่นะ
กดไว้เพราะว่าเขาสิได้โทรคุยกันเพราะว่าเอ่ออาการถามอาการเป็นอิหยังจั่งใดแล้วก็คันลูกหลานอยากไปพักอยู่พุ่นโดยเพื่อบ่ถือว่า
ตาล
อ๋อเดี๋ยว
เป็นการลำบากอะสำบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวผมเอาให้ก็ได้อ่าพอดีมันอ่าผมจำบ่ได้ <chuckles>
อืม
เดี๋ยวมันอยู่ข้างหลังโทรศัพท์ <chuckles>
เออ
อ๋ออยู่ในนี้เนาะ
แม่นแม่นมันอยู่ในเคสโทรศัพท์ถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้อง
ผู้ใดเป็นหยังล่ะค่ะจั่งได้มา อั่น ผ่าตัดอยู่นี่
อ๋อเพิ่น
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปช่วยช่วยเหลือเพิ่น
เออ
โอ
เพิ่นอ่
้
เนื้องอก
าเนื้อเนื้องอกครับผมเนื้องอกในใน
เพิ่นเป็นอิหยัง อ๋อ
ผู้งามอยู่เดะหมวยแต่ว่าแฮ่ง
อืม
โอ้
ผู้หญิงบ่
คัน
ผู้หญิงครับ
คันบ่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยน่าจะน่าจะอันตราย
เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์มะเร็งไง
ครับแม่นครับผม
อืม
เขาเป็น
อืม
แต่ว่าบ่แม่น
ศูนย์ไง
แต่ว่าถ้าได้เป็นเนื้อลายหรอ
เนื้อร้ายเพิ่นว่า
บ่แม่นเนื้อ
อาๆ
ถ้าได้เป็น
บ่แม่น
ร้าย
เนื้อลาย
เนื้อร้าย
อันตรายคัน
อ
ดีแล้ว
คันแม่นได้รับการ
า
ดีแล้ว มันเหมือนมันเป็นเนื้องอก
ครับผม
แล้วเขามาเอาออกให้
แม่
ครับผม
โอ้ บัดทีนี้ก็งามตั่วบัดนี้
แต่ว่า
ศัลย
<chuckles>
ลุ้นลุ้นกันเบิ่งเนาะ
กรรมใหม่แล้วก็สิเป็นคนใหม่ชีวิตใหม่
แล้วลุ้นลุ้นเบิ่งนำกัน
โอ๊ย
ครับผม
สิได้ชีวิตใหม่
อันนี้อยู่สะหวันนะเขตติค่ะ
เป็นยังบุญ
คร
แม่นัแม่นครับ
บผมครับผม
เป็นยังบุญเป็นยังบุญ
อันแฟนแฟนขาไปสะหวันนะเขต แล้วก็ขี่ไปเวียดนามค่ะ
อ๋อครับผม
ขี่รถไปเรื่อยเด้ไปโอท็อปนะไปขาย
ประมาณจักโลก็
สองร้อยกว่าโลอยู่
อ่า
อ๋อสองร้อย
ขี่จากสะหวันนะเขต
<chuckles>
ไป
แม่หมวย
ครับ
เวียดนาม
ค่ะ
ครับผม
ไปขายหาเทีย
ผู้ผู้ผู้ลูกสาว
ไปขายอันประเทศลาวเอ้ยประเทศเวียดนาม
ผู้บ่ผู้บ่กินผักกินผักไป
ได้ห้า
บ่
ครับ
สิบล้านดอง
บ่กินจักเทื่อ
อ๋อ
<chuckles>
ของเป็นของเขาคือ
ห้าสิบด้านดง
ห้าสิบล้าน
เก่า
ที่
ห้าสิบล้านดองเป็นเงินแสนกว่าบาทค่ะ
แต่มันคุมลูกมันกินเดะล่ะ
ฟังฟังว่าจั่งซี้ว่าจั่งซี้บาดนี้เราบ่มีเวลาหลายลูกหลาน
<chuckles>
โดย
เอ่อติดต่อกันติดต่อกันแล้วไปเป็นไปได้ก็อยากให้ไปนอนอยู่ไปสิพาไปขึ้น
ว่าเปลี่ยนไปได้ดอกสิมาหาไปกินข้าวอยู่
หมอลำ
กินหมอลำ
ขึ้นเพชรเพชร
คำลาไหม
ที่ที่หลาลำละครอยู่นั่นแหม
จะคำลาบ่
อ๋อ
เดี๋ยวหลวงพ่อบอกมันมาก็ได้เพราะว่าเขาเขาเคารพศรัทธาหลวงพ่อหมายถึงหมายถึงหัวหน้าเขาผู้ใหญ่บ้านสายจวดต่างๆหัลาลำละครแล้วก็
อืม คร บครับ อันขอขัดพระอาจารย์หน่อยหนึ่งครับอันรบกวนอ่าถามพระอาจารย์เผื่อ เอฟ ซี อยากรู้นะเผื่อว่าพระอาจารย์มาแต่วัดใดจั่งใดจั่งซี้นะครับมีชื่อเสียงเรียงนามว่าจั่งใดจั่งซี้ครับ
วัด วัดชัยประสิทธิ์แนะนำหลวงพ่อนี่ก่อนหลวงพ่อพระครูปริยัติเจติยาภิรักษ์
ครับผม
เป็นเอาเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศ
อ๋อ
ปกติคันบ่เจอโควิดเพิ่นก็เพิ่น
โซ อ่ะ
ซื้อ
ถึงนาอยู่ต่างประเทศ
ซื้อง่ายๆก็ได้ดอก
คร
หลวงพ่อ
ับ
หลวงพ่อชวน
ชวน
อ๋อหลวง
อันนี้หลวงพ่อชื่อว่าหลวงพ่อสาคร
เออ
หลวงพ่อสาครหลวงพ่อชวน
พ่อหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ชัยประสิทธิ์
มาแต่
หลวงพ่อแล้ว
วัด
ใกล้กันนั่นละบ้าน
อ๋
บ้านแพง
อยู่ตำบลเดียวกันอยู่คนละบ้าน
อวัดบ้านแพง ตำบลตำบลหยังเกาะครับ
ตำบลบ้านแพง
ตำบลแพง
ตำบลบ้านแพง
ตำบลแพง
วัดชัยประสิทธิ์
บ้านแพงตำบลแพงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาบอกชื่อวัดดีดีไหมล่ะ
เออ
หมอลำเพชร
อ๋อ
ลำเพลินอยู่หั่น
เขตลำเพิ่นอยู่หั่น
พี่น้องอันนั้นแล้วก็บ่ไกลจากวัดหลวงหลวงพ่อแล้วเขาก็มามาหั่นล่ะ
อ๋อ ครับผม
วัดวัดหลวงพ่อเพิ่นที่เฮ็ดอ่าอีหยังเขาเอิ้นจุดจุดชมติจุด
ครับผม
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
อันนั้นติแลนด์
อ๋
สำหรับวัดเออ
มาร์คเออ
อ
แลนด์
แม่นหรอก็
นั่นละ
มาร์ค
ธรรมดานี่ล่ะ
แม่นแท้ไปนี่ก็ไป
เป็นสวน
ถ่ายเพิ่น
อ๋
เป็นสวน
วันที่ยี่สิบสี่นี่เพิ่นสิขึ้น
อ
ว่าเอิ้นว่า
ขึ้นเฮียนไหมขึ้นเฮียนไหม
เราเฮ็ดเฮียน
กุฏิเพราะ
ขึ้นเฮียนไหม
หลังใดอีก
ว่าบ้าน
อ๋อ
ล่ะบ่
กุฏิกุฏิต้นไม้อะนะ
หลังบ่ หลังใด
<chuckles>
เอออยู่ต้นไม้
เฮ็
ครับโอ
เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่
ดโซนใดอีก
หลังไม้หลั
้
มองนั้นเอาออกก็
งที่ขึ้น
เฮ็
บอก
กุฏิอยู่ข้างข้างบนต้นไม้เลย
ดเฮียน
มองที่ไปนั่ง
บ่ครับ
บ่อยู่ระหว่างต้นไม้เฮ็
สันเขาเฮ็ดใหม่หรอไป
เฮ็ด
ดใส่ต้นไม้
อ๋
เฮ็ดเฮียนให้นกอยู่แม่หมวย
นะมันมีต้นไม้
อ
วัดเพิ่นที่เอาต้นไม้อันนั้นอันนี้ไป
คนถาม คนคนถามเขาบอกว่าเฮาอั่น
เก่าๆเอ่อ
เฮ็ดเฮียนให้
เฮาเฮ็ดเฮียนให้
ศาลา
นกอยู่
นกอยู่ตัว
ศาลานี่ก็เขียนเป็นภาษาบ้านเฮานี่นี่ศาลาล่มลวงเขียนเป็นภาษาบ้าน
เฮาว่าจั่งซี้
เป็นภาษาอั่น
อืม
ศาลาอัน
อย่าอย่าอย่าเว้าหลายแหละลางคันบ่แม่นความจริงบัด
ถ้าน้ำที่
เอา
ไป
ไป
<chuckles>
ก็เป็นแล้วว่าแม่นลือ
ไปถ่ายเลยไปถ่าย
อันนี้มีใด
เนี่ยเนี่ยแห่งดีหลายเนี่ยไปพากันไปนั่น
ครับครับถ้ามีมีโอกาสเนาะครับเนาะ
ไปรีวิวได้
เออ
ไปชมเบิ่งเนาะ
เลย
ไปเยี่ยมไปชมเบิ่ง
เพิ่นก็อยาก อยากเบิ่งอยู่ว่าศาลา
สรุปว่าหมอเขาบอกว่าสามมื้อจั่งสิเขาเยี่ยมได้
ก็ก็ ยังยังบ่บ่บ่ confirm ครับ
เพิ่นว่า
ดูเบิ่งอาการ
ราวๆอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเนาะ
เบิ่งอาการไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ถ้าบ่มีอาการหยังแทรกซ้อนหรือว่าอ่าบ่มีหยังก็สามมื้อน่าจะออกมาอาจจะออกออกออกห้องไอซียู
ออกจากไอซียู
พอดี
ไอซียู
ถ้าว่ามี
บัดนี้ บัดนี้
ตาเดียว
ระหว่างที่ตอนนี้หมอเขาบ่อยากให้ไปเบิ่งปานใดคือคือ
แต่เอารถมาพี่ได้
ครับ
เอาออกมา
คือเขามองว่าเราก็ซอยเขาบ่ได้ดอกนะแต่
มันสิติดเชื้อ
แม่นครับ
ว่าอาจสิเป็น
ปอด
แม่นครับ
เดี๋ยวที่
กำลังใจเ
เชื้อ
ย่างลงไปลัด
พราะนั้นลูกหลานลูกหลาน
ช่วงว่าง
ก็
พ่อจะมึง
คันนั้นก็อยากพาไปเที่ยวบ้านแพงไปเบิ่งหมอลำไปยึงแก่นทางพู้น
ฮะ เบอร์ไหน พระเจ้าที่ส่งให้ดอก
อืมครับ
หมอลำ
พระเจ้าที่ส่งเขา
ครับครับ
ช่วงระหว่างรอสองสามวันหลวง
เดี๋ยวพัง
พระเจ้าที่ส่งเขาในช่อง
พ่ออยากให้ไปที่วัดไป
เออ
อ๋อครับ
พักผ่อนที่วัดก็ได้ค่ะ
ก็ไปพักผ่อนที่วัดไปมีมีมีหม้องนอนพักผ่อนสบายสบาย
ครับครับ
ไปเยี่ยมวัด
คนหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอันคุยกับทางพี่สาวเพิ่นก่อนก็ได้เพราะว่ามันต้องอ่าเดี๋ยวเพิ่นตอนนี้ก็เพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็ขึ้นไปให้จ่ายจ่ายเงินค่าใช้
จ้ะ
มีอันตังให้
จ่ายครับ
อื
เขาจะ
เพราะว่าเงินเพิ่
อันนั้นบ่ล่ะ
ม
นอยู่นำผมครับผม
อืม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 
อ่า
นี่ติเออ
ๆต้องเฮาสิไปไกลได้ก็บ่ได้เนาะเพราะว่า
แม่น
แม่นเพื่อเขาเอิ้น
คนเอิ้นไปจ่ายหั้นจ่ายนี่เฮาก็เพราะ
แม่นแม่น
แม่นมันมี
ว่าเงินอยู่นำเฮาเนาะ
อาครับผม
อืม
ก็ก็มีโอกาสเดี๋ยวอยากไปอยู่ครับพระอาจารย์อยากไปไปเบิ่ง
ไปไปหาโอกาสไปรวดนี่ล่ะ
อ่าถ้าบ่คุ้นเคยกับทางเดี๋ยวสิบอกลูกศิษย์มารับเอารถบัสมารับ
<chuckles> อ๋อ ส่งส่งอันนี้มาก็ได้
บ้านบ้านแพง
ส่งจี
มั้งครับจีจี
พีเอ้ยส่งส่งพิกัดให้เอาให้เขาไปตาม
พีเอสก็ได้ ครับผม <chuckles>
ที่มันไปง่ายๆไป
จี พี เอส
ง่ายมากเลย
บ้านมันถนนดี
ครับผม
เขาตาม จีพี เอส
เข้าไป
<chuckles>
ส่งพิกัดแล้วให้เขาตามจี
เข้าไปขึ้นขึ้นวงหมอลำเอาเห็น
พี เอส
<chuckles>
แต่ว่าเตียงสิร้องเพลงอยู่แม่นติ
อ่าปล่อยเลยเด้เนาะ
<chuckles> อาครับปล่อยปล่อยแล้ว
เป็นพระเอกเอ็ม วีต่อ
ติเออเออปล่อยแล้วติที่ผู้ใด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 เป็นผู้แต่งอันนี้
ครับผม <chuckles> อ๋อ
ต่างๆเอาประสบการณ์แหน่หยังแหน่
เป็นอันทั้งคล้ายๆว่าเพิ่นเพิ่นอ่าร้องเพลงลง YouTube อยู่แล้วทางทางน้องเพิ่นเป็นนักเรียนนักศึกษานี่แหละครับเพิ่นก็เลยให้ไปร้องนำหน่อยหนึ่งดอกก็บ่บ่ได้
สิดีเนาะ
หลาย featuring นำกันซื่อๆครับผม
พอดีเราไปขึ้นขึ้นวงสาวน้อยก็ได้ขึ้นวงเพชรบ้านแพง
บัดนี้ล่ะสิเห็นว่าเตียงเต้นลำลำ
พอดี เนาะ
หลวงพ่อแล้วอยากให้ไปเห็น
วงเนาะ
อ๋
ขึ้นไป
อัน
อ
หลวงพ่อแล้วอยากให้ไปเห็น
นี้เพิ่นเป็นหมอลำไอดอลค่ะ
เออ
เป็นผู้ตัดสินนั่นหมอลำ
<chuckles>
อืม
นุ่มโจไหมค่ะ
อาครับผมครับผม
บอกเมื่อคืนนี่
ผมย้านบ่กล้าขึ้นหรอกครับย้านหัวใจวาย
ไป
เป็นหมอลำไอดอล
<laughs> ตื่นเต้นโพดนะครับ
ไป
บ่ดอก
ไปถ่ายไปถ่าย
<chuckles>
เอ็ม วี อยู่บ้านเฮาก็ได้เนาะ
เออ
ง่าย
แต่ว่าธรรมชาตินี่ผมมักธรรมชาติมากกว่าครับผมมักแบบ
ธรรมชาติอีหลี
มัน
เงียบๆสงบๆจั่งซี้นะครับ
ติดน้ำค่ะ
อา
มีอันหนองน้ำใหญ่ วัดเราฝั่งหนึ่งฝั่งที่เฮ็ดไว้น่ะ
ไปเบิ่งวิถีชาวบ้านบ้านไป
อันเพลงคำลานสมมุติเป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งของฝั่งนี้เป็นฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งนั้นเป็นฝั่งซ้ายฝั่งนี้เขาก็ถ่ายดีเด่นถ่ายดีดีนำว่า
อืม
แม่นเพราะว่าเขาสามารถตัดต่อได้ตัวพ่อเพราะว่ามัน
เออ เขามองว่าเขาว่าโอ้ไปถ่ายอยู่หม้องใดพักอยู่ไสลูกหลาน
อ๋อ อยู่บ้าน อ่ารัฐ
ตรงกันข้ามบ่
ตรงกันข้ามนี่เลยครับ ชื่อว่าหอ
คนละฟากทาง
อ่ารัชนีหอพักครับผม
ราชินี
รัชนี
อ๋อ
ตรงข้าม
อ๋อมีค่ามีค่าใช้จ่าย
ครับ ห้องละสาม สามร้อยแปดแปดสิบ
ร้อยร้อยกว่าบาทเนาะ
สามร้อยแปดสิบต่อ
ต่อมื้อ ต่อมื้อแม่นบ่
ต่อมื้อ
ต่อต่อ ต่อมื้อครับ
เออก็พอได้อยู่ดอก
พอได้อยู่แต่ว่าก็
ก็สะดวกสบายอยู่ว่า
ไหนๆมาแล้วก็ผู้ป่วยก็อยู่ในความดูแลของหมอแล้วเราก็ถือโอกาสไปไปเยี่ยมไปยามกันเนาะ
ครับผม ครับผม ได้ครับผม
เออ ไปเยี่ยมไปยามกัน
<chuckles>
มีหลายคนอยู่เพิ่นบอกว่าให้ไปเที่ยวเขื่อนบ่มีเขื่อนบ่ครับ
มีมันไกลมันไกล
อ๋อขี่ ขี่เลยขึ้นไปค่ะ
เพื่อนมันไกล
โอ้มีสิมีเขื่อน
เพื่อน
เขื่อน
เนาะ
ใช่ค่ะ
อุบลรัตน์
เขื่อนอุบลรัตน์
ตรงขึ้นไปอีกค่ะ
เขื่อน
อ๋
เขื่อนอุบลรัตน์
อุบล
อ
แต่คัน
อยู่โดน
ก็
มาจาก
บ่ล่ะ
ค่ะ
มาจากหนองคายเบิ่งมาจากทางใด
ให้หลวงพ่อพาไปก็ได้ติ
อยู่เหิงวะ
มาจากอ่า
ฝั่งใด
ครับผมยัง
มุกดาหาร
ยัง ยัง ยังบ่แน่ใจครับ
อ๋อมาจากฝั่ง
เด้
พระอาจารย์
มุกดาหาร
คันนั่
ไปทาง
<chuckles>
นก็เดี๋ยวเอ่อไป
เส้นจะไปอุดร
ไว้เพิ่นอยู่สะหวันนะเขต
ก็ได้วันหลังวันที่ยี่สิบสี่
นั่นละเพิ่นมาคนละฝั่ง
ข้ามทางมุกดาหาร
อ๋
โอ้
มา
อ
มันโดนมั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 นน่าสิโดนปานนั้น
จ้ะ
นะ
ด้วยภาระด้วยหน้าที่ก็บ่น่า
แต่ว่าหมู่แม่ไปขายปากเซ
หมายถึงว่าอาจสิอยู่บ่ได้โดนปานนั้น
ไปขายหาเที่ยแล้ว
จังว่านั่นแหละ
ขายหม้องสนามกีฬา
เพิ่นสิ
อืม
ตลาดดาวเรืองอะ
ไปทางอันช่องเม็กเนาะ
ปากเซไปทางช่องเม็กค่ะ
ปากเซ
ช่องเม็ก ช่องอุบล
ข้ามช่องมุกไป
อุบล
ครับผม
ช่องเม็กไปกะสี่สิบห้ากิโลแล้วข้ามสะพาน
เพิ่นเพิ่นรู้จักหมดล่ะโดมเพราะว่าเพิ่นอยู่หั้นบ้านเพิ่นอยู่หั้นเพิ่นเป็นผู้ไป
อือฮึ จ้ะ
ช่วยเหลือคนเพิ่นรู้จักหมดล่ะหม้องใดก็ได้
ค่ะ ซอยเหลือทั่วลาวใต้
<chuckles>
ส่วนใดสิอยู่ลาวกลางเนาะ
นี่แม่นครับ
ลาวกลาง
มื้อเจ้ามื้อนี้อยู่ลาวลาวกลาง
ส่วนใหญ่
ครับแม่นลาวกลาง
อืม อือฮึ
อยากไปกินแกงหน่อไม้
<laughs> อ๋อหน่อ
<chuckles>
<laughs> อยากไปกินต้มหน่อไม้
ไม้หลายอีหลีเลยเนาะของมื้อนี้
หน่อไม้หลายครับผม
บัดบ่หนูบ่หนูไปน่ะหลายค่ะ
อือฮึ ๆ
มันไปกับคนมันไปคราวเดียวมันบ่ได้ไปนาน
ซ้อ คุยกันกับเตียงกับอั่นลูกหลานว่ามื้ออื่นไปกินข้าววัดเราก็ได้เราเราซื้อเห็ดไว้ตั้งว่าหลายหลายเงินเห็ดเห็ดละ
จ้ะ
เห็นหยังพ่อ
โงกนี่เห็ดเห็ดละโงก
ว่าจะมาเป็นแต่ไปกินน้ำแท้
มีเฮ็ดละโงกบ่อยู่ทางนี้เนาะ
ไปแม่ไปแม่บอกลุงพงษ์ไปแม่อีหลีเด้นี่
อืม
เฮ็ดหลายเด้อมื้อ
<chuckles>
เอามื้อวันอาทิตย์ตัวนี้
นี้เฮ็ดออก
เออไปแม่
อา
เตียงเยอะหมู่พวกลูกหลานเด้อ
แล้ว
ครับ
ไปไปเดี๋ยวคันคันหาจั่งใดคุยกันก็ไปนอนอยู่พู้นมื้อแลงนี่ก็ได้
ถ้า ถ้าเคลียร์ได้
คือคือคือ
มื้อแลงนี่
พรุ่งนี้จะไปกับจังโทรบอกพ่อ
คือคือไปนั่น
ครับผม
ให้เพิ่นปักหมุดมาให้ก็จังไปเลย
ไป
คร
จี พี เอส จับไปัเลยมันไม่
บ
สิบอก
ยากหรอก
คันคันคำหล้ามีเวลาคำหล้าลำละครมีเวลาสิบอกมาอยากกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดคำหล้า
<chuckles>
ผู้ใหญ่บ้านมัน
ลำละครเคยเบิ่งบ่
ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ เคยเบิ่งครับติดตามเพิ่นอยู่ครับผู้ใหญ่บ้าน
เออเออ เออนั่นๆๆเดี๋ยวอาจสิบอกมาก็ได้
ครับ
พยาบาลสายจวดบ่
แม่นเราใส่จอดเพิ่นออกรถ
ครับสายจวด
เพชรลำเพลิน
ไอ้นั่นต้องว่าเมื่อก่อนเพิ่นออกรถนั่นเพิ่นไปดาวน์รถรถแห่
อ๋อ
อ่า
เนาะถือโอกาสลากันลูกหลานเอาโชคดีโชคดีสาธุสาธุ
เพิ่นเพิ่นรวยแหละเนาะ <laughs> ครั
ขอบคุณหลายๆครับ
บผม
สาธุกินเขา
มาเยี่ยมมายาม
ครับ
กินเขาไปนี่
อ่าที่มาเยี่ยมมายามขอบ
เที่ยงเอาซะละมันอันนั้นเด้
บ่อันตอนเดียวมันไปเอารถมา
เอามา
ขอไปเอารถ
อ๋อ
ผมยามกับไปน้ำมัน
กินกินข้าวเที่ยงไปนี่
กิน
อยากกินเมื่อกี้นี่
เรียบร้อยแล้วครับ
โอตีโอ
ครับผมพระ
ผมกิน
ตี
อาจารย์พระ
ข้าวแล้ว
ว่าสิเลี้ยง
อิ่ม
อาจารย์
ข้าวเที่ยง
บ่ล่ะอิ่มบ่ล่ะ
เอ่ออิ่มแล้วครับผม
อิ่มแล้วครับพระอาจารย์
ที่
เอามื้อแรงคุยกันเด้อมื้อแรงว่าไปนอนน้ำหลวงัพ่อวันแพงกันนะว่า
คร บขอบคุณหลายๆครับที่มาเยี่ยมมายามนะครับเด
เออเอาให้อยู่ดีมี
โอ้แล้วพอ
้อ
สุขผู้
สามคือ
ฝากไปหาผู้ป่วย
โอ้ครูท่องใบครูอยากอู้
ครับ
มื้อนั้นให้เศร้าไว้ไว้
ที่เราไปเฮ็ดบ้านใหม่น่ะ
ครับสา
หาย
บ้าน
ธุ
ไว้ไว้เด้อ
ใหม่ ที่ที่เราไปเฮ็ดน่ะ
เอาให้พรพอดีละ
ตัวไปเบิ่งตัวที่หลงตาเลย
<laughs> สาธุ
บ่
บ่หลงดอกหลง
ซึ่
<laughs>
หยังเนาะ
งมื้อนี้
สวย
เดี๋ยวเบิ่ง
ฝากขึ้นฮอดผู้นั้น
ถามแล้วก่อนจ้า
ครับ
ผู้นี้
จ้าผู้นั้นผู้นี้กับร้านนั่นล่ะ
นั่นล่ะซุ่มทำงานจิตเวชซุ่ม
อ่า
ร้านกับเหลน
ทำงานโรงพยาบาลซุ่มย่ำ
เออร้าน
มาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าพระอาจารย์เพิ่นก็กลับไปแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เฮาก็สิขึ้นไปทางเทิงพู้นต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขึ้นไปอ่าเคลียร์เรื่องเงินเรื่องคำให้ทางอันน้องโมก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางอันน่ะเอื้อยเราหรือว่าพี่สาวเราถ่าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อทั้งแม่หลายๆท่านแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นแวะมาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นอยู่อำเภอบ้านแพงว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะก็อยู่ในขอนแก่นจากนี่จากโรงพยาบาลไปนี่ประมาณสามสิบกว่าโลเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยสามสิบหน่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ให้ทั้งบ่เตียงบ่จันบ่ตูนไปไป
แกงเห็ดบ่
ไปกินแกงเห็ดละโงก <laughs> อืมฝนตกเด้อบ่จัน
โอ้เห็ดออกแล้วบ่พี่น้องเอ้ย โอ
ฝนต้กอืม
บ้านเฮาเนาะเป็นน่าสิมีคือกันแหละพี่น้อง
คือสิมีอยู่บ้านเราก็คือสิมีคือกันเอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่ามื้อนี้ก็อ่าเป็นมื้อที่สามมื้อที่สี่แล้วเนาะทาง
มื้อที่สี่
แม่นพี่น้องเอ้ยอ่าก็พอดีอ่าถ้าบ่นับบ่นับรวมทางอันอ่าเราเดินทางมาก็เป็นมื้อที่สามอยู่ในโรงพยาบาลเนาะอ่าเพราะว่าเราเดินทางมานี่ก็มื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเนาะอ่ะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนทางอ่าขอนแก่นแล้วก็ทั้งทั่วประเทศเนาะที่รับชมพี่น้องเอ้ยทางอ่าบ่าวเตียงแล้วก็บ่าวจันและทีมงานเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทั้งขอนแก่นเนาะน้ำใจอย่างล้นหลามซื้อของฝากของต้อนแวะมาเยี่ยมมายามโดยตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพอให้ทั้งบ่เตียงและทีมงานบ่ง่วงบ่เหงาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆสาธุเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ซื้อแนวกินแนวอยากมาฝากมาต้อนขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยพอบ่ตายย้อนเพิ่นคำสิเว้าแล้วกันเนาะ <laughs> อ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงขอตัวลาไปก่อนบัดนี้เนาะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็อ่าฝากติดตามรับชมตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าทางน้องโมเพิ่นนี้สิได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู มื้อใดจังใดค่าใช้จ่ายที่ล็อตแรกนี่ที่เท่าใดก็ติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงกับบ่จานบ่ตูนขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้อง